บอดบ่ได้บวชบ่
หัดเดินแล้วลูก
บ่ได้บวชอีหลี
เวลาสอนเขาคิดเขาจะ
อันหนึ่งช่อง
เดินอะไรแบบนั้น
หนึ่งช่อง
นะโมนะโมเนาะ
หัดเดินเออเออ ไหนปะปะดูจี
นะโมนะเถอะ
ปะทางนี้ ปะทางนี้
อันนี้ไปทางนี้ไป
ไปทางนี้ขึ้น
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เออขึ้นเออขึ้น เออเออ
ยังเดินไม่ได้ยังหัวเราะอีก
มันจะเดินแล้วนะดูจีดูจี อ่ะปล่อยเลยปล่อยตีนกาเลย
ไหนลุกขึ้นยืน
แม่ให้น้ำนมแล้วเขาป้อน แม่น้ำนมแล้วเขาป้อน จ้ามาได้
เอาเดินหาปะมา
มันมัวแต่หัวเราะน่ะมันน่ะเสินน่ะ
เสิน
อุ้ยน้ำใส่พ่อ
เขาจะไม่คานแล้วจะเดินแล้ว
ยังแม่
หาลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
กัดหัวนมแม่
ตา
แม่เสียใจ
ตา นายตาลุกขึ้นมา ไปเดินเร็วเดินเร็ว